และวันนี้ซีคิดว่าเป็นอีกหนึ่งเมืองนะคะ ที่ซีจำคำขวัญประจำจังหวัดได้แม่นยำเลยค่ะ เมืองร้อยเกาะ เงาะอร่อย หอยใหญ่
หอยใหญ่ หอยใหญ่ หอยใหญ่ค่ะ
ตัวห้อยแบบนี้ครับ
หอยใหญ่
ไข่แดงแหล่งธรรมะ Future of สุราษฎร์ธานี อนาคตสุราษฎร์ธานีจะเป็นยังไง ไปดูกันค่ะ
สุราษฎร์ธานียินดีต้อนรับค่ะ
ทุกเมืองต้องมีอนาคต ภาพจำของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมเยอะเลยค่ะ เพราะว่าความคึกครื้นนั้นไปกระจุกตัวอยู่ที่เกาะสมุยก็ซะเยอะ วันนี้ภาพรวมจังหวัดสุราษฎร์ธานีต่างจากที่เคยเป็น ทั้งที่เป็นจังหวัดใหญ่โต มีพื้นที่มากเป็นอันดับ 6 ของประเทศแล้วนะคะ แถมเป็นจังหวัดที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวมากถึง 119,000 ล้านบาท เป็นอันดับ 3 ของประเทศไทยเลยล่ะค่ะ ถ้าพูดถึงรายได้ของจังหวัดนี้ วัดกันเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมานี้เอง ดังนั้นวันนี้ซีก็เลยอยากจะชวนทุกคนไปสำรวจ future ของเมืองสุราษฎร์ธานี ทุกมุมที่ unseen ที่คนคิดไม่ถึง เริ่มแรกก่อนเลย เวลาที่เรามีแรงฮึดไปท่องเที่ยว ก็ต้องพาไปหาที่กิน เพราะสถานที่กินนั้นจะเป็นสถานที่ที่ทำให้หลาย ๆ คนเนี่ยเห็นและรู้สึกหิว รู้สึกอยากเดินทางไปสุราษฎร์ธานี นี่เลยค่ะข้าวพระรามลงสงเล่าโอซึ่งเป็นร้านอาหารเก่าแก่ของสุราษฎร์ธานีที่ได้รับการการันตีจากมิชลินไกด์2 ปีซ้อนเลยนะจ๊ะ
พระรามนี้เปิดมา 60 ปีแล้วล่ะค่ะชื่อของเขาจริงๆก็เป็นซาแตะปึงนะคะ อันนี้พระรามมุงสงคนไทยเขามาตั้งกันเองก็จะได้เรียกง่ายๆ
เดิมทีเป็นอาหารของคนจีนแต้จิ๋วค่ะ ประกอบไปด้วยผักบุ้งลวก หมูชิ้นลวก และก็ราดด้วยน้ำกะทิหน่อยๆ ตบท้ายด้วยเครื่องแกงที่ทำมาจากน้ำพริกเผาคำว่าพระรามเนี่ยก็แทนที่ผักบุ้งลวกที่มีสีคล้ายพระราม ลงสงหมายถึงการเอาผักบุ้งลงไปลวก เหมือนอาบน้ำเลยค่ะ ยอมใจเรื่องการ create ชื่อของคนไทยอะเนาะ แต่ถ้าพูดถึงภาคใต้หลายคนอาจจะนึกถึงติ่มซำ ซึ่งร้านที่ซีจะพาไปชิมก็คือ โชคชัยติ่มซำ จุดเด่นของร้านเนี้ยอยู่ที่ความหลากหลายของเมนูติ่มซำที่มีเป็นร้อยเมนู อยากกินอะไรก็เลือกเอง ราคาต่อเข่ง 20 บาทเบาๆค่ะ นอกจากติ่มซำยังมีเมนูเช้าอื่นๆให้เลือกอย่างซาลาเปาทอด ปอเปี๊ยะกุ้งทอด ขนมปังหน้าหมู โจ๊กปลา ไข่ลวก โอ้ย นับไม่ถ้วนเลยค่ะ เพียบเลย อิ่มแล้วใช่ไหมได้เวลาไปสักการะแหล่งธรรมะที่คนสุราษฎร์ธานีนับถือกันค่ะ นั่นก็คือที่ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีก่อนเลยค่ะ สมัยก่อนพื้นที่จังหวัดนี้เคยเป็นอาณาจักรศรีวิชัย และมีการขุดพบเจอวัตถุโบราณอย่างพระอวโลกิเตศวรโพธิสัตว์ จึงมีการสลักหัวศาลหลักเมืองเป็นพระพักตร์ของพระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสีหน้า นี่คือแหล่งธรรมะที่คนสุราษฎร์มักจะมาไหว้ขอพรขอโชคขอลาภกันค่ะ คือซีไม่ใช่คนพื้นเมืองสุราษฎร์ธานีนะคะ ให้ลงลึกเรื่องประวัติความเป็นสุราษฎร์ธานีต้องใช้คนพื้นที่ ซึ่งซีนัดเขาไว้แล้วค่ะ
โอ้โห ซีฟู้ดเพียบ
เพียบเลยครับ
แนะนำครับ
ขายของขายของเน้นขายของทอดน่ากินมาก
ครับ
อะไรบ้างคะพี่
กุ้งทอดแล้วก็ปูนิ่มครับแล้วก็นี่เกี๊ยวปลานี่ของพื้นเมือง
อันนี้กุ้งอะไรคะพี่
กุ้งทะเลนะครับแต่เป็นกุ้งตัวเล็กเอามาทอด
กุ้งทะเลนะคะโดนซีก่อนแล้วล่ะ
ครับ <laughs>
เขายังไม่ได้ชวนเลยนะ
ใช่ครับ
<laughs> กินแล้วแหละ
แต่มีอย่างหนึ่งที่บอกว่าห้ามพลาดคือปู
ความสดนะครับ
อร่อย
ปูนิ่มครับ
นิ่มครับ ทานได้ทั้งตัวเป็น
ปูนิ่ม เป็นปูม้าเลยครับ ปูธรรมชาติ
อืม
ทุกอย่างนี่ขึ้นมาจากแพโดยตรงครับเพราะว่า
อืม
ร้าน
ยังมีเรือ
กับเจ้าของแพคือคนเดียวกัน
คนเดียวกัน
แล้วก็ทำอาหารเก่งซะด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ร้านนี้ชื่ออะไรนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวริมคลองครับ
search ใน Google ยังไม่เจอเลยอ่ะ
ยังไม่เจอ
ร้านลับของแท้ใช่ไหมครับ
ร้านลับของแท้ครับ
เป็นร้านลับแต่เป็นร้านดังของท้องถิ่น
ใช่ครับ
หลังจากที่พูดคุยกันมาก็ได้ลายแทง unseen ของตัวเมืองสุราษฎร์มาต่อกันเลยค่ะ street art ของชุมชนตลาดล่าง มีการ paint กำแพงรอบตัวเมือง แสดงให้เห็นความเป็นอยู่ของชาวบ้านตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบัน เรียกว่ามาแถวนี้ เดินไปไหนจะเจอแต่ street art ตลอดทางถูกใจสาย art เลยอะ
เขาบอกว่าจุดสตาร์ทของการดู street art จะเริ่มจากในโรงเรียนนี้เลยเหรอคะ
ใช่โรงเรียนเทศบาล3ตลาดล่าง
ค่ะ
ทีมวาดเนี่ยเป็นทีมของคนบ้านล่างด้วยจุดขายคือคนก่อนเราขายคนคนบ้านล่างมีอัธยาศัยยิ้มแย้มแจ่มใสต้อนรับนักท่องเที่ยวเรามีบ้านเก่าๆที่เหลือที่เดียวแล้ว
ค่ะ โอทาว
ใช่ใช่
โอทาว
มีอู่ต่อเรือเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูเนี่ยในเรืออู่ต่อเรือซึ่งเหลือที่เดียวแล้ว
ยังคงไว้แบบเดิมเลยนะแต่เริ่มปรักหักพังบ้างนะคะ
ใช่ เริ่ม ตามกาลเวลา
นี่ก็เป็นแบบว่า art ที่จะโชว์วิถีชีวิตนะคะอย่างคุณป้าคนนี้ก็มีตัวตนจริงๆชื่อป้าแดงว่าแกจะทำ
ใช่ใช่ มีจริงๆ
breakfast ค่ะ
อันนี้เป็นโอ่ง หมักซีอิ๊ว มีโรงซีอิ๊วอยู่ข้างหลังนี้ เป็นซีอิ๊ว เป็นโรงซีอิ๊วนี่เป็นวิถีชีวิตของคนริมแม่น้ำ
หนึ่งในลายแทงของเด็ดที่ได้รับจากคนในพื้นที่คือเรื่องเฉาก๊วยค่ะฮะเฉาก๊วยนี่มันของเด็ดสุราษฎร์ตรงไหน ร้านนี้อย่างชิคอะดิฉันเป็นลูกคนทำเฉาก๊วย ไม่ใช่ซีนะคะ เจ้าของร้านค่ะ
ทำไมต้องเป็นเฉาก๊วยด้วยคะ
เพราะว่าเป็นลูกคนทำเฉาก๊วยค่ะ
คือคุณพ่อคุณแม่ทำมาจริงๆเรื่องจริง
<laughs> ใช่ค่ะใช่ค่ะทำมาตั้งแต่ต้นตระกูลคืออากงอาม่าอพยพมาเลยค่ะจากจีนก็ทำตั้งแต่จีนแล้วก็อพยพมาไทยก็ยังทำเฉาก๊วยค่ะ
หรอ ที่ขายดีคืออะไรคะ
ขายดีเหรอคะเป็นเฉาก๊วยลำไยโบราณค่ะแล้วก็เป็นชามาเลใส่เฉาก๊วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเฉาก๊วยโบราณกับเฉาก๊วยที่เราขายเหมือนกันไหมคะ
จริงๆความเฉาก๊วยโบราณน่าจะเป็นการเหมือนเอามาใส่น้ำแข็งบดแล้วก็ราดด้วยน้ำตาลอ้อย
อ๋อ
ค่ะแล้วก็คลุกกับน้ำแข็งเมื่อคือสมัยโบราณเขาจะทานกันแบบนี้ใช่ค่ะ
แบบนี้ แล้วตอนนี้โบราณไหมคะ
อันนี้เหรอคะอันนี้อาจจะสมัยใหม่ขึ้นมานิดนึงเพราะว่าโบราณแต่ว่ามีนม
โอเค
<laughs> เพราะว่าเรายังเป็นน้ำแข็งบดกับน้ำตาลอ้อยอยู่
โบราณแบบทำเมื่อวานแล้วค่อยมาโบราณวันนี้
ใช่ค่ะ
ที่ต่อไปเอาใจใส่ธรรมชาติดีกว่า เราต้องใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองประมาณ 1 ชั่วโมง แต่รับรองว่าคุ้ม ที่นี่คือต้องมาเลยค่ะ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราด มาแล้วอยากมาอีก เพราะเป็นสถานที่สุด unseen ที่คุณจะลืมตาในน้ำใส ๆ ได้อย่างสบายตาสุด ๆ เพราะว่าที่นี่งดงามไม่แพ้เกาะสมุย บอกเลยเลยนะคะ ถ้าถ่ายคลิปสั้นเนี่ยจะต้องก้มลงไปถ่ายใต้น้ำแล้วก็ดำผุดดำว่ายแบบนางเงือกเลยค่ะ ถ้าคุณจะไปถ่ายคลิปสั้นเอาให้ไวรัลเนี่ยก็นี่เลยค่ะ ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเป็นบ่อน้ำจืดค่ะ ที่เป็นป่าต้นน้ำจริง ๆ มีความโดดเด่นในเรื่องความใสสะอาดของน้ำอุ้ยใสมากยิ่งกว่าสระว่ายน้ำในบ้านเราอีก เราสามารถเห็นปลาที่กำลังแหวกว่ายไปพร้อม ๆ กับเราได้เลย โดยแบ่งออกเป็น 2 โซน คือโซนที่เราลงเล่นน้ำได้ กับโซนให้เราพายเรือรับชมธรรมชาติค่ะ
จะว่าไปแล้วซีก็เป็นนักท่องเที่ยวสายช้อปปิ้งนะคะ แต่พอมาสายธรรมชาติแบบนี้เนี่ยให้ความ feel good มากเพราะป่าต้นน้ำเนี่ยให้ feel สรวงสวรรค์เลยทุกคน คือน้ำใสๆแล้วก็เห็นน้องปลาเนี่ยนะคะว่ายตามเรืออยู่เรื่อยๆเลยนะว่ายไปว่ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กลิ่นไอของธรรมชาติที่อยู่ที่เนี่ยมันรู้สึกแบบสดชื่นมากค่ะ แดดกำลังแบบรำไรแล้วก็จะเห็นอุโมงค์ต้นไม้นะคะ ที่แบบเป็นต้นไม้หลายร้อยปีเนี่ยที่เกิดแล้วก็ผุดมาอยู่ตรงนี้อยู่นานแล้วค่ะ เมืองร้อยเกาะหลายคนจะมาเพื่อแบบ มาสมุยมาพะงันอะไรอย่างเงี้ยแต่ในตัวเมืองอ่ะก็มีอะไรดีๆ ให้ทำเยอะมากเลย นี่ตั้งแต่มายังไม่ได้ไปทะเลเลยนะ <laughs> ได้กินแต่อาหารทะเลแต่ยังไม่ได้ไปทะเลเลยค่ะ
พื้นที่ป่าต้นน้ำบ้านน้ำราดเนี้ยถูกดูแลและก็รักษาโดยชาวบ้านในพื้นที่ช่วยกันดูแลอย่างดี มีการออกกฎรักษาความสะอาดที่เข้มงวดฝากเลยค่ะ ถ้าอยากเห็นป่าต้นน้ำสวยงามคงกระพันต้องทำตามกฎพื้นที่ด้วยนะคะ เข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามกันนะ มาใต้ไม่ได้กินอาหารทะเลไม่ได้เดี๋ยวมาไม่ถึงงี้ ร้านที่คนพื้นที่เขาการันตีว่าอร่อยแรงก็คือร้านปูนิ่มน้องอีฟค่ะ บอกเลยว่าร้านนี้อาหารทะเลสดจานใหญ่ด้วย ที่สำคัญราคาไม่แพง อย่างกุ้งย่างจานเนี้ย 700 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ แซ่บหลายคนสงสัยแล้วแบบมีที่ช้อปปิ้งบ้างเปล่า รอค่ำๆนิดนึงค่ะ ยิ่งค่ำๆเนี่ยก็จะเห็นการนั่งเล่นจิบเครื่องดื่มกันตรงร้านตรอกจุฬาคาเฟ่นี้ตกแต่งสไตล์วินเทจเป็นแหล่งรวมวัยรุ่นของสุราษฎร์ธานี แต่งตัวน่ารักน่ารักมาเซลฟี่ groupie กันอยู่ตรงนี้แหละ พอค่ำๆก็ช้อปปิ้งที่ตลาดศาลเจ้า นี่คือตลาดที่เน้นของกินอร่อยแบบพื้นเมือง เช่นผัดไทยเจ้าดัง ขนมจีนน้ำยาใต้ ไอติมวานิลาท็อปปิ้งด้วยสับปะรดกวน เด็ดสุดๆ อีกตลาดหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลใช่ไหมคะ คือตลาดสะพานโค้งร้อยปี เต็มไปด้วยร้านค้าขายของที่ระลึก เสื้อผ้าของเก่าของมือสอง เรียงรายเต็มสองข้างทาง นอกจากนี้ก็ยังมีโซนสตรีทฟู้ดให้เลือกกินอีกหลายเมนู จะเดินยังไงไหวล่ะคะเนี่ย แม้ว่านี่จะเป็นครั้งแรกของซีได้มาเยือนสุราษฎร์ธานี แต่ก็ประทับใจหลายอย่างนะคะ ทั้งของกินที่หลากหลาย ไหนจะซีฟู้ดอาหารโบราณทานยาก ไปจนถึงของหวาน ทั้งเฉาก๊วยที่เป็นดั่งมรดกตกทอดกันในครอบครัว สถานที่ท่องเที่ยวที่มีทั้งสายชิลรอบเมืองธรรมชาติที่ unseen แต่ซีเชื่อว่าที่นี่มีสิ่งสวยงามไม่แพ้สถานที่ก็คือเรื่องของผู้คนค่ะ ที่ต้อนรับเป็นกันเอง ใจดีใจถึงและที่แน่ๆซีต้องคิดถึงที่นี่เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของการท่องเที่ยวนะ ครั้งหน้า สุราษฎร์ธานีอาจจะเป็นจุดหมายของการลงทุนแห่งใหม่ที่น่าพัฒนาก็เป็นไปได้ค่ะ เมื่อพูดถึงอนาคตสุราษฎร์ธานี เราก็ไม่ได้คิดหรอกค่ะ ว่าจะต้องมีตึกระฟ้า หรือหอคอยที่เด่นตระหง่านในภายภาคหน้า แต่เราเชื่อว่าในจุดดึงดูดที่ยังคงงดงามมาจนถึงปัจจุบัน อย่างสถานที่ธรรมชาติที่ยังทรงคุณค่า แต่มีการพัฒนาทางเดินให้สะดวกสบายเที่ยวง่าย และธรรมชาติก็ยังคงใสสะอาด อาหารทะเลที่มีความเข้มงวดเรื่องฤดูการจับ และการขายเพื่อละเว้นให้ธรรมชาติได้มีโอกาสเติบโต และก็ทนุบำรุงตัวเอง ทั้ง Nature Made และก็ Man Made ที่เดินทางร่วมกันไปอย่างลงตัว ซึ่งในตัวเมืองเองก็ยังดูมีขีดความสามารถในการพัฒนาพื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว การเพาะเลี้ยง การส่งออก หรือเพิ่มมูลค่าความเป็นอาหารทะเลแปรรูปได้อีกเยอะเลยค่ะ ไปจนถึงซีว่าก็น่ายังจะมีแนวคิดไอเดียใหม่ๆของธุรกิจยางพารา ที่มีสุราษฎร์ธานีเป็นแหล่งผลิตที่สำคัญมากๆ ขับไปที่เขื่อนก็ยังต้องผ่านเส้นทางการปลูกที่ยิ่งใหญ่สวยงาม แต่แฝงไปด้วยมูลค่ามหาศาลที่เข้ามาที่ประเทศไทย เห็นแล้วอยากออกเดินทางเยือนหลายจังหวัดที่ตีโจทย์อนาคตเมืองที่ต้องเริ่มจากปัจจุบันแบบอนาคตของสุราษฎร์ธานีนี่แหละค่ะ